อ่าพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านเนาะเอาวันนี้ตามจนพ่อพี่น้องเนาะตามจนเจอสำหรับงวดที่ผ่านมาห้าหนึ่งตรงๆครับผมเนาะ
หาหนึ่งเป็นเหตุ
ห้าหนึ่งตรงๆห้าหนึ่งเป็นเหตุถือสี่แสนห้าแสนพี่น้อง
ค่ะ
เนาะมื้อนี้แอดมินได้ยินข่าวตามมา
ได้มาแล้วต่องวด
ได้มาแล้วพี่น้องสามตัวเม็ดเดียวพร้อมเนาะงวด
สามตัว บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
งวดที่ผ่านมาพี่น้องลูกศิษย์ลูกษาอ่าได้หาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง ตามที่จริงที่ที่ถูกทั้งทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
อ่าเพิ่นให้หกสอง
อืม
แต่ว่ามันออกหกสามเนาะมึงดู
อ่า อ่าคู่
เพิ่นบ่มักสาม
คู่หนึ่งเพิ่นให้หกสอง
อืม
อีกคู่หนึ่งเพิ่นให้หาหนึ่ง
อืม
ก็ได้เข้าแต่หาหนึ่งพี่น้อง
ค่ะ
ถึกห้าแสนว่าซั่น
คือห้าแสน
เนาะเอางวดนี้ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วครับผมเนาะอ่าได้สามตัวความเลยงวดนี้
ค่ะ
ฟันเลยพี่น้องเออปูว่าให้มาเม็ดเดียวเท่านั้น
ค่ะ
เนาะแต่ว่าสิเป็นตัวใดเขาไปติดตามรับชมรับฟังนำกัน
ค่ะ
ปูว่าเฝ้าไปหาเลยสำหรับตัวนี้
ไปหาไว้
มิฉะนั้น
ย่านดัง
สิดังก่อนพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เอาเข้าไปกราบนมัสการปูกันครับ
โอ้
ซื้อซ้อนกับว่าสอนติ
โอ้
ถึกร้ายไปเลยกับปูอันลูกหลาน
ร้านถือหาแสนกว่าอยู่
ป๊า ดโธ่
เขามันมีทุน
เจ้าค่ะ
ครับผม โอ้หาแสน
หาแสนกว่า
อืม
ร้านบ่ถือกู
แม่น
โอ้ได้
เอามาไปบัตรเบิ่งอยู่บัญชีมันว่าสิฝากมาให้สองหมื่นมันฝากมาหมื่นเดียวเออตอนไรกูรอดอกงวดนี้กูบ่กันว่าเอาเท่านั้นเท่านี้ดอก
<laughs> เออ ครับอืม
ได้เพิ่นได้เลขตัวใดปู
ร้าน
เอาเขาไปขายของอยู่จันทน์บัดเขาเศร้า
ครับ
อืม
เขาเศร้าขายเขา
ครับ
ถือเลขเขาเลยไปหาแต่เลขพุ่นเขาไปทางผู้รับทับเบิก
อ๋อ
โอ้เขาจะไปหาเสี่ยงโชคโดยตรงเลยบานนี่
ขึ้น ไปโดยตรงเลยเอา
อ
มันถือืไอ้เลขงวดมันศูนย์เจ็ดปีกายเนี่ย
ม
ครับ
อืม
ไอ้มันก็เลยออกกันอีออด
อ่า
โอ้
ออกล่าเลยบานนี่
ออก โอ้
ออกออกเงินสด
ออกก็
จนได้ออก
อีกต่างหาก
ว้าทั่ว
จนได้ออกรถใหม่เลยแต่ค่ะปู
ถือจนได้ออกรถ
ออกเงินสดอีกต่างหากเนาะถึกสามล้านวัวเนาะ
อืม
ป๊า
ว้า
ป้า
ดโถ
ด
ยังเลยเขา
อืม
ไอ้หาหาหนึ่งนี่
ดวงดวงดวงเขามาทางนี้
ครับอืม
อืม
ตัว
บัด
ว่าหันเก้าหาหนึ่งมันว่าปูอันหลายหลายแสนนี่
ก็
ไอ้บอกมันมันบอกมันสามมันบ่เอา
ฮะ
มันเอาแต่สอง
โอ้บอกสามตัวบ่เอา
อืม
บ่ตั้งแต่ศูนย์
ค่ะ
อันสองศูนย์มันบ่เอาเลยมัน
ค่ะ
อืม
เอาสองศูนย์เท่านั้น
โอ้
ถือโอ้ยวัดแต่ของเป็นพวก
ขนาดสองตัวยังได้เป็นล้านกว่า
เออเขาเขาลงทุนตั้งแต่วันที่
อืม
ไอ้เอียงล่ะไอ้นั่นน่ะ
ครับ
ให้ให้เขา
นี่บ่อันนี้บ่โอ้ให้เขาก็หันงวดหันสองตัว
อืม ให้ซุมนี้ตัวละพัน
โอ้ครับ
อ่ะ
บาทนี้บาทอันเสียวเท่าเที่ยวมันเอาตัวละสองหมื่นกว่าไป
ป้าโทษ
ป๊า ดโถ
หนึ่งหาหาหนึ่งเนี่ย
อืม
อื
เออหนึ่ง
ม
บ่
ห้าห้าหนึ่ง
บ่แม่นอันนั้นนี่อัน
อืม
หลวงพี่ผู้นี้อัน
ครับเอา
เราบอก
นี่ ครับ เอฟ ซี ครับโอ้ยก็มีสอง
โอ้ว่าหันคือเขาเจ้าได้หนึ่งหาหาหนึ่งจักแสนก็ปู
ห้าแสนกว่า
ห้าแสนเลยเด็กสองตัว
ห้าแสน
เด็กสองตัว
ป้า
โอ้
ดพี่น้องคิดว่าสิมั่นใจซ้ำใด
บาท
อืม
บาทอันสองหกหกสองนี่
อ่ะ
ตัวละพัน
โอ้
อ่า
เท่านั้นบาทอันหาหนึ่งหนึ่งหานี่
โอ้
สองหมื่น
มันจังไดมันก็มันมัก
ของมักเด้
เพิ่นมัก
เพราะเพราะว่ามันก็ไอ้งวดก้อนนั้นมันก็ฝันเกี่ยวหลวงพ่อไอ้
อ่า
ว่าหลวงพ่อตายเราขึ้นมาเอ้า
อืม
ครับ
เรียกว่าอันให้มุตัวไล่เอาเฮ็ด
อืม
กลับไปกลับมาเอาเด้อมัน
กลับไป
อืม
หลวงพ่อได้อายุ
กลับมา เจ้าค่ะ
เกิดปีพศศูนย์สาม
ครับ
วันที่ยี่สิบเก้า
อืม
อ่า
อ๋อ
เดือนสุดท้ายเดือนที่เมื่อปีนะ
อ่า
อ๋อ
บัดนี้เขาเรียกว่าอันหลวงพ่อได้จักปีเอาบ่แม่นสิหกสิบหกอีกเข้าหกสิบสี่
อ่า
อืมมันก็เล่นหกสามหกสี่
อ่า
โอ้เต็มตีนเขาเลยบาดเจ้าของเป็นผู้บอกว่าไร
โอ้
<laughs> ออกหกสี่มาปูมันอ่ะ
เออไอ้
โอ
หกสาม
้
หกกันอันนั้น
ฮะ
หกสี่นี่
โอ้เดี๋ยวหกสี่งวด
หกสี่
หกสี่งวดทั้งหันเนี่ย
มั้งหันอ่ะ โอ
พอ้หกสี่สี่หกบางงวดสองงวดทันที
อืม
อันหลวงพ่ออัน
อืม
หลวงพี่ผู้นั้นอายุเราบัดงวดทั้งหันแบบมันนั่นออกไอ้อายุเราเด้
อืม
ก็ได้หาพัดหาหมื่นผุนเด้
บ้า
อ่าถูก
อายุเท่าไหร่เจ้าค่ะ
อายุห้าสิบเอ็ด
อื
อ๋อห้าสิบเอ็ดเมื่อกี้นี่ตัวนี้อายุเพิ่น
ม
อืม
อืมงวดที่แล้วเนี่ย
เออ
งวดทั้งหัน
เพิ่นฝันเพิ่นฝันเกี่ยวบ่ปูว่า
ว่าอันซุ่มโยมฝันเกี่ยวว่าเราตาย
อืม
โอ
โอ้แม่นแล้วเนาะ
้
เราก็เลยว่า
อืม
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดว่าซั่น
ค่ะ
อื
อืม
มโอ้แสดงว่าถือกัน
โอ
อืม
้
เบิดบ้านเบิดตัวแถวนี่
ย มีแต่ขี้ร้ายเด้เจ้าของผู้บอก
เออผู้บอกว่าไปหยังผู้บอกให้บอก
อืม
เป็นสะพานบุญ
โชคบอกมันเนาะ
อืม
อืม
ดูว่าเป็นสะพานบุญให้
เอาปล่อยไก่ให้มันไป้
โอ
พอ
ไปเบิ่งบาดไปเบิ่งอยู่หั่นขี้
ถา
อ๋อ
เอ้าก็บ่ว่ามันดอกว่าไอ้ลูกหลานเจ้าของ
อ่า
เอออืม
เขาอ่าโทรมาหาไปละปู
อืม
ครับ
งวดนี้เขาโทรมาหาไปมาถามไป
ยังยัง
เอา
มาถามตัวดีไป
ยังยังท่านได้บอกมันคันคัน
ครับเอาเอา
โอ้
เพิ่นเบิ่งในช่องเลยบัดนี้
บอกเขาก่อนเถอะเราได้ก่อนตัวสนะโอ้
แต่ว่า
คันมัน
บัตร
อันตัว
โทรมากก็สิบอกตัวนี้ล่ะ
ครับตัวไหนล่ะปู
หืม
อืม
อืม
ฝันบ่ปูหรือว่าเป็นเลขอะไร
อืม
ว่าหลวงพ่อได้ผ้าหัวมีฝันบ่เปลี่ยน
โอ
อืม
อืม้
ผ้าสมองออกครึ่งหนึ่ง
เจ้าค่ะ
อืม
โอ้ครับ
ไอ้เส้นเลือดในสมองตีบ
อืม
อืม
ไอ้ไปยั่วอำนาจจำพรรษายั่วอำนาจเจริญนั่น เข้าเจ้าอั่น
โอ้แสดงว่า
ตาย
ครับ
ไอ้ มัน เนี่ยออกมา นั่นกุญแจไว้พอดี
อืม
อืม
โอ้แสดงว่าเป็นเลขสูตรเลขคำนวณบ่ปู
เรียกคำนวณเอาจากนี่ทั้งไปบ้านน้องก้อยบ้านสิริพร
ค่ะ
อื
ครับผมอืม
ม
โอ้ก็บ่หลายหางตัวละเนาะตัดอยู่ในนั้น
อืม
ว่าหันให้หนึ่งหาหาหนึ่งกับสองหกหกสอง
โอ้ย
เกือบแตกข้างบนข้างล่าง
ว่ามัน ว่าไปว่าหก มาเด้อสองเดี๋ยวว่า
เออ
โอ้มาวะเนี่ย
ออก
สาม
ออก
ออกหกสาม
หกสาม
แต่ว่าหาหนึ่งเขาเต็มเต็มเลย
หาหนึ่งเขาได้หาหนึ่งน่ะ
เอาวันนี้ก็สองหางคือเก่าบ่ปู
อืมใช่
อืม
พาโทษพี่น้องเอ้ย
สองหาง
ใครงบน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เพราะว่า อาจารย์นี่ถ้าจะฝันว่าอาจารย์นี่ตาย
อืม
พศเกิดอีก
โอ้ยเราก็เด่นแต่ถึงถึงเงินเราหมื่นกว่าบาทอยู่หรอวะ
ครับ
โอ
อืม
อืม้
ไผ่ใหญ่
อืมปูไผใหญ่ปาดหาหนึ่งถือคักถือแน่
อืม
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าพี่น้องงวดที่ผ่านมาได้สี่แสนห้าแสน
อืม
อืม
เนาะ
อืม
งวด
โอ้ยเอ้
อ่า
มีมีแค่สามตัวบนสองตัวล่าง
อืมเลขหน่อยอี
เลขหน่อยของปูนี่
ป๊าดคำนวณแต่ไหนสิมาแม่นโพดแม่นโพดใส่ปู
เอ้าก็
จังว่า
อืม
พ่อใหญ่อั่น
แม่นคักโพดเนาะ
พ่อใหญ่นั่นเราไปเก็บขยะอยู่ระยอง
อืม ครับ
อ๋อ
ไปได้
โอ้
ไอ้ นี่ล่ะเลขคำนวณนำมันเขา
ไอ้สูตรมา
อืมบัดนี้เราก็เลขมา อยู่บ้านกับลูกหลานเราก็
โอ้ ปูก็เลยได้สูตรจากขันมา
ก็
ป๊าด
อืม
ไอ้
เก็บได้แตัวที่สูตรนี่
เออ
อืม
สูตรเก็บได้
ไอ้เพิ่นว่า
เออ
เออ
เพิ่นว่ากัน คันแม่นโยมมันเอาสองพันหา
อืม
โอ
คันแม่นพระเสี่ยวสองพันทวนมันก็เลย
้
อ๋อค่า
ค่า
เอา
สูตรเพิ่น
ค่าวีซ่า
อืมค่าวีซ่าค่าสูตร
ค่าวีซ่าเพิ่นก็เลยลองเบิ่งเอา
อืม
โอ้ปูก็เลยยอมเลย
อืม
อืม
มื้อนั้นว่าบังเอิญมื้อนั้นว่า
ว่า
เงินติดถุงอังสาไปห้าพัน
ครับ โอ
เออ
เอากูเสี่ยงมึงวะ
้
เออ
ก็เลย
อ่าฮะ
เอาลงลองมึงกันนะวะ
อืม
งวดที่แรกเลยมาซื้อน้ำแย่แดง
อ่า
อยู่ในบ้าน
อ่า
ได้หมื่นห้า
อืม โอ้
ห่วย
งวดแรกเลยตามตึงเลย
เลยมันคุ้มค่าตัวนี่ว่าสองพันแรกเงินหมื่นห้านี่วะ
มัน
ป๊
เอา
<laughs>
าดโถ
ก็เลยบ่ บ่ถิ่มบ่ปามแต่โดนแล้ว
อ่า สูตรนี่ก็สืบทอดกันมาเลยบาทนี่ได้สูตรมา
อืม
แห่งแห่งว่า
ได้ บ่
ตั้งแต่เฮ็ดมานี่จักปีแล้วปูนี่
เอ้า ก็หลายปีแล้ว
อืม
ตอนตั้งแต่ท่านได้พาหัว
อ๋อ
โอ
ไอ้
้
ได้น้ำเหล้า
ครับผมอืม
ครับ
บัดนี้ เล่านั่นเลยวนซะเด้อยากไปเก็บขยะ
อืม
โอ
โอ้
ลูกบ่อยากให้ไป
้
ค่ะ
เออ
อืมเดี๋ยวนี้ไปเก็บขยะ
อืมครับ
ไอ้เราเคย ไอ้ให้ลูกให้เต้า
อืม
เรามีเงินมีทองก็ย้อนไปเก็บขยะเราเลย
อืม
ถิ่มบ่ได้ไปพุ่นก็ไปมีหมู่เด้อันอยู่อั่นขยะอั่น
เออ
เขาเจ้าเฮ็ดแคมป์เฮ็ดหยังอยู่
ครับผมอืม
นอนอยู่กับกองขยะ
ปูงวดนี้ได้ตัวดีซ้ำนี่เท่านี้แม่นบ่ปู
โค้งสุดท้ายนี่บ่บ่ทันได้เฮ็ดโค้งสุดท้าย
โอ
หือ้
อันนี้ต่องวด
อืม
มีมีอันนี้ต้องงวดไอ้โค้ง
อ่า ค่ะ
โอ้
สุดท้ายบ่ทันเฮ็ด
โอ้อันนี้สูตรให้ต้องงวด
ต่องวด
อืม
ต่องวด
มันมีโค้งสุดท้ายอีก
เอาสูตรสูตรวิโคงจุด
แม่น
อืม
ท้ายพร้อม
แม่น
โอ้
เอาใช้กับความฝันบ่ปูสูตรนี่
บ่มันมีอั่น
โอ้
ไอ้
มันมีสูตรบนสูตรล่างบ่ครับ
สูตรแม่น
อืม
อ๋อ
อันว่างหันบัดแม่นนั่น
ตีหมา
อืม
ไอ้ใกล้เที่ยงแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ได้แต่เด็กน้อยอยู่ในกรุงเทพพุ่นแหล้วเ
อืม
ครับ
พราะว่าเขาอยู่ไกล
โอ
เขาอ้ยู่
อืม
อืม
ใกล้หม่องมัน
อืม
ซุมื้อมันก็บ่ใครได้เดี๋ยวก็จะว่า
เออผู้ใดผู้นั่นเนาะผู้
อื
เที่ยง
ม
ครึ่งจังนั้นนั่นเอา
อืม
เดี๋ยวผมเปลี่ยน
เออ
ซื้ออยู่ดอกว่าซั่น
ครับ
อื
อืม
หมวดพ่อใหญ่ปุ้งหมวด
ม อ
หลานบักืขนง
ม
ค่ะ
ลูกพี่ชายนี่
พี่น้องเอ้ย
อืม
เขาเจ้าก็ถืออยู่
โอ้
ผู้ละสองหมื่นผู้ละ
เนาะ
สี่หมื่น
โอ้เห็นว่าผู้ใดฮู้ได้ยินข่าวนี่ถูกเบิด
อืม
อืม พอมันก็เรียกง่ายๆเรียกมันบ่ได้ยากอิหยังภาษาซื้อกลับบนล่างซื่อๆแหม
แม่นแม่น อืม เออแม่น
อืม
ตัดมันเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวเดียวเนาะ
เออตัดเอาครับ
ก็เท่านั้น
ปูเนาะ
ผมอืม
ล่ะ
อืม
เอาตัวนี้ก็ซ้ำตัวเดียวเลยพี่น้อง
แม่นอืมตัวเดียวตัวเอาศูนย์สามก็มาจากศูนย์สามวนไหม
อืมตัว อ่าก็แยกออกมาเนาะ
อืม
แยกออกมาซื่อมันเลขสามตัวอยู่หั่นล่ะ
เฮา เฮาเฮาแยกเอาซื่อๆ
อืม
ครับแยกออกมาซื่อแต่ว่าสิ่งนี้อีกสูตรหนึ่ง
อืมสุดโค้งสุดท้าย
อืม โค้งสุดท้าย
สูตรโค้งสุดท้ายอ๋อมันสิเข้ากันบ่ว่าเด้อที่ปู
อืมแม่น
อื
อืม
ม
อ่ะให้โชคให้หมานครับ
เอา
เอฟ ซี ครับ
อ่า
เอา
บ่
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวโคโลครับ
อ่าถือว่าเม็ดเดียวตัว
เม็ด
อืม
นี้ปู
เดียว
ตัวสูตรของปูนี่น่าติดตามคือสูตรของปูนี่มีแค่เม็ดเดียว
ครับผม
อืมเม็ดเดียวกับโค้งสุดท้ายเป็นสองเม็ด
เออ
เอาเป็นสองเม็ด
งวดที่ผ่านมา
<laughs> ครับผม
ถือสี่หาแสนพี่น้องเอ้ยเด็กหนึ่งหาหาหนึ่ง
ว่าพี่น้องปูไผ่ใหญ่
เนาะ
มีแต่
เอา
ครับ
ของบ่ได้ก็
อันนี้ตาม
บนแนวว่านั่น
เขาส่งมาให้ใส่แล้วว่า
โอ้เอา
อืมครับผมอืมเอา
ใช้วิจารณญาณในการ
เอฟ ซี ก็มีโชคมีมานำก็จะเริ่มปูเด้อครับ เด้อ
อืม
ครับเนาะอืมผู้ใดโชคมานำปูก็
พอได้มา
อืม บ่ได้ค่ากาแฟเนาะปู
สร้างอันนี้
ครับผม
เฮ็ดเป็น
โอ้อันบ่อนแล้วมันบ่ปู
หอระฆัง
โอ้ยัง ยังเหลือหลายอยู่หัวละครั้งอ๋อครับ เอฟ ซี ครับเอาโชคหมานครับ
หมู่เจ้ามามื้อนี้แบบใครตัวไอ้
ขอให้มีโชคมีหมันกันครับผม
ใครเจ้าอั่น เมื่อวานนี้